อืม หนาว สบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคน สบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อ มื้อนี้พี่น้องตื่นแต่ หกโมง นอนอยู่เรือนพี่ตามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อากาศแบบหนาวหนาวบ่แม่นหนาวดอกเย็นพี่น้อง หมออ้นไปรับอยู่เรือนพี่ตามมาเนาะพี่น้องมาโรงพยาบาลวารินชำราบเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิพาย่าหรือว่าแม่ของพ่อใหญ่แก้วฟินแลนด์พี่น้อง มาตรวจสุขภาพแล้วก็ อั่น เลาเจ็บอยู่ อ่า เขาเจ้าเอิ้น นมหั้นนะเจ็บอยู่นม มันสิมีแบบเป็นก้อนอิหยังนี่แหละ แล้วเราบ่รู้ว่ามันแม่นหยังแล้ว อีแม่เลาเป็นมาหลายปีแล้วบัดนี้มาเลาก็ปล่อยให้มันใหญ่แล้วบัดนี้มันเจ็บ แต่ก่อนมันบ่เจ็บ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเจ็บ ก็เลยว่าพาย่าหั้นมากวดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ขอขอบใจ พี่หมอเนาะที่ไปรับอยู่เรือนพี่ตามให้ความสะดวกสบายแล้วก็แนะนำ ในทุกทุกด้านเนาะของการมาหาหมอเนาะแล้วก็ดูแลทีมงานของเรา ตลอดเนาะที่ได้มาแล้วก็ขอบใจพี่กิฟ ขอบใจพี่ตามเด้อที่แบบว่าต้อนรับพวกน้องน้อง ตอนนี้พวกเราก็ ยืนท่าพี่หมอเนาะเพราะว่าต้องให้พี่หมอเพิ่นพาไปยื่นเอกสารเพื่อจะตรวจสุขภาพเราก็เลยมายืนท่าอยู่นี่พี่หมอไปจอดรถ ว้ายแม่ แม่ใหญ่หมวยซะมานั่งแนวนั้น
สบายดี
อืมเจ้าคือนั่งแนวนั้น
ก็หนาวแหม
เป็นจั่งใดนอน อั่น อยู่บ้านพี่ตามม่วนอยู่บ่
เอ้ยงานเพิ่นหาอุ่นน่ะเฮาเปลี่ยนบ่อนเฮานอนบ่หลับ
เออ นอนบ่หลับ
แม่น
ข้อยติแฮ่งนอนบ่หลับพวกเจ้าพากันกรน
<laughs> เที่ยวไปเข้าห้องน้ำกินหมูกระทะ
เออ แม่น
อืม
ย่าก็ว่า เพิ่นบ่ได้กรนที่จริงแล้วเพิ่นกรนหั้นเดะ
เพราะว่า
พากันนอน
ไปเจสิบัดข่อยนอนแม่ตะดำบ่เมื่อบัดเมื่อเปลี่ยนกัน
นอนบ่หลับแล้วมันผิดที่
เปลี่ยนรับสืบตื่น
ท่าคุณหมอเดะคุณหมอมาแล้ว
แม่น ช่วงกันนอนก่อนี้
วันน คุณแม่กับพี่ใหญ่หมวย เสี่ยวหมวย มีคุณหมอมารับถึงบ้าน
แม่น
คนไข้พิเศษ <laughs> ปะ
ไปหัน
ย่างไปทางนี้บ่
มาป่วนให้เศร้าอ้วก
ใส่แมสด้วยค่ะนี่
จ้ะ จ้ะ
คุณหมอเพิ่นให้ใส่แมส เข้าโรงพยาบาลต้องหมั่นล้างมือใส่แมสนะคะเออ
โอเคค่ะ
ต่อคิวต่อแถวค่ะเออ
อ้าวนี่บ่ทอเที่ยวอ่ะมันก็สิอัด
แม่นมื้อวานนี้เพิ่นบ่รู้หมออ้นเพิ่นบ่ต่อคิว
จ่ายเงินอยู่กลางนี่เลย
เออ สิจ่ายเงินอยู่กลางห้าง <laughs>
<laughs>
<laughs> ฮันเดแม่มวยอันนั้นร้านอาหารเพิ่นฮักก็สิเปิดเห็นบ่เฮามาเช้าหลาย
ร้านอาหารเพิ่นบ่ทันเปิด
แม่นผู้ดีแหละจักหน่อยจักหน่อยเฮาลงมากิน นี่คนบ่ทันหลายหมออ้นเพิ่นนะหมออ้นนำทาง เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่ในเพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้อมีหยังแล้วสิมาอัปเดตเนาะนี่
แม่เจอพี่หมอกินข้าวนำกัน
บัดนี้เฮาก็สิพาคุณยายมารับประทานอาหาร คุณยายว่าพาไปกินแต่เส้นว่าซั่น
เออ
บ่มีข้าวว่าซั่น
แม่ แม่ใหญ่ว่าอยู่เรือนกินแต่ปูน่หลายมาลองกินข้าวขาหมู
แม น วันนี้คุณยายเลือกเมนูข้าวขาหมูนะคะ แม่นแม่ใหญ่หมวยเด้
ข้อยลองกินข้าวมันไก่แม่
เจ้าอยากกินข้าวมันไก่
แม่นเฮามาไทยเฮาโกอินเตอร์แหน่จักหน่อย
ที่ลึกเนาะเออ
<laughs>
เสี่ยวพามาเที่ยว
อืม
เท่ากับเสี่ยวพามาโรงพยาบาล
แซ่บ <laughs> น่ากินข้าวลงมา
แซ่บบ่มากินข้าวอยู่โรงพยาบาล
แซ่บอยู่
เออ
แซ่บบ่แม่ใหญ่
แม่
แม่แม่ตาดำมาแต่ละเอามาเผื่อมากินซุปบักหมี่อยู่อุบล <laughs>
<laughs> ข่อยข่อยสิคุยสู่บังหมี่นี่พี่น้องคุยนำข่อยแหน่เด้อมันสิบ่แซ่บกินผู้เดียว
อืมเคย กินแล้วค่ะ
ว้ายเฮ้ย
อาหารแขกหั่นให้แม่ใหญ่สิกู
นี่
ที่บ้านไม่มาคอยเห็น
อืม
แม่ใหญ่ว่าอยู่บ้านกินแต่ป่นเนาะอยากลองข้าวขาหมูเบิ่ง
อืม
ซดน้ำซุปนำแหน่ให้มันมีเหือมีแฮงเนาะตอนนี้เราอยู่โรงอาหารเด้อพี่น้อง อยู่โรงพยาบาลวารินชำราบ
กินข้าวโรงพยาบาล
จังหวัดอุบลราชธานีพาย่ามากวดเนาะหมอซักประวัติอิหยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยว่าให้ออกมากินข้าวได้ เอาเสี่ยวมาเป็นหมู่พอบ่เหงา
เสี่ยวก็เว้ารู้รู้พี่น้อง
เสี่ยวก็ลุกมาเปิดตู้ลำโพงตั้งแต่ตื่น <laughs> เสี่ยวก็ตื่นมาฝอยตั้งแต่หกโมงพู้นพี่น้องว่าซั่นซะแม่น
อาบน้ำแต่บ่ทันแกะ แซ่บแซ่บพี่น้องข้าวอุบลอาหารอุบลแซ่บแซ่บ
ข้าวมันไก่
แม่นข้าวมันไก่
บ้านเรามีบ่มีอยู่เนาะ
บ่ค่อยเห็นบ่ได้กินจักเทื่อเนาะ
เอ็นได้อยู่เมืองทองผมน่ะ
แม่นกรุงเทพเนาะ
อืม เมืองทองโอ้
อยู่ตลาดเมืองทอง
เจ้าเคยไปเมืองทองบ่
ไป
เจ้าไปเฮ็ดหยังตอนนั้นแหม
ไปทำงานแม่
ไปเฮ็ดงานเฮ็ดขายเนี่ยเนื้อหมูสามเดือนแต่แต่จุนยังน้อยๆ
โอ้ ย่าเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยพี่น้อง
อืม
ไปขายเนื้อหมูตอนนั้นเงินเดือนหลายบ่แม่
อืมบ้านหนึ่งก็หาชีพช่วงนะ
วันหนึ่งร้อยห้าสิบตอนนั้นจักปีที่แล้ว
บ่ได้ไปว่าปีสามเดือนกลับบ้านกินฮอดจุนแห้ง
สามสิบปีก่อนบ่
เออแต่ช่วงจุนยังน้อยๆ
ฮอดบ่
อืม
ถ้าจุนได้จักปีแหละตอนนี้
ไปมันก็ จุนเห็นเจ้าหาแหละ
โอ้ซาวปลายปีที่แล้วซาวปลายปีที่แล้วอีแม่เคยไปทำงาน
แต่บน เดี๋ยวนี้เมืองทองเขาพัฒนาบ่จัก
อืม
เมืองทองธานี มันอยู่ไสแหม
จาก
บ่จักอีกแล้ว
เอารถไป
บ่จักแต่ว่าข้อยไปทำงาน
เอาไปฮอดเออ
ไปชื่อแล้วเราก็ไปเมืองทองเนาะ
อืม
เมืองทองแถว พุ่นแหน่แถวบางกอกหน่อยแน่นี่ก็ยังไปเบิดอืม
แถวบางกอก บ่ไปอีกบ่แม่ไปทำงานไปบ่ไปกับเจ๊หมวยนี่
เออนี่ไปไป
เจ๊หมวยสิชวน
ไปทำงานรับจ้างพี่หมอนี่จังเมื่อนี่ <laughs> ไปเดินไปกวาดบ้านให้พี่หมอไปอันเพราะได้เงิน
<laughs> พอได้เงินไปซื้อขนมมาตอนลูกบ่
แมนไปทำงานให้พี่หมออดมาก่อน
อืม บัดนี้เสี่ยวข่อยนี่ก็เคยไปทำงานอยู่ไทยเด้อพี่น้องเด้อ
แมนหากไปสมปูนไปทำงานก่อสร้าง
อันจักเดือนเฮ้ยตัวไป
สองปีก็สมุย
โบ้ไปขัดกอผลพี่ลึกอีดี
หากบ่ได้ไปหางน้ำเขาจักเถื่อ
อ้าวจะคือบ่ไป
บ่จักไปจักมาจะเฮ็ดแต่งะ
ไปใจ ฟังมาแต่เฮ็ดงานก่อสร้างไปไป
แม่น ท่านพักเจ้าก็บ่ได้ไปเจ้าบ่มีรถมีราง
อืม อืม ว่าสัตว์เนาะ
เฮ็ดงะ แม่นก็ย่างก็พอได้ไปแต่ว่าอันนี้ฮะ <laughs> เจียวพามา
<laughs> เขาไปเบิ่งแน่เด้อพี่น้องคลิปหมู่ว่าอันนี้แม่ใหญ่มวยเห็นหางเต้นดอเต้นดอง
แม่น ฝากติด ฝากติดตามนี่เด้อพี่น้องกด
แม่น
เอียงเถิด กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้นี่เด้อพี่น้อง
เออว่าสันสา
ฝากติดตามช่องเซียวแน่
แม่น
พอได้มาตูดแม่ตะลำ <laughs> เออ
<laughs> อิ๊ วเอากินให้กินเจ้าสิมาเมาแต่ผางน้ำหมู่อยู่บ่ได้ได
ข้อยก็ม่วนนะข่อยว่าโอ้
แม่น
ข่อยลุกมาข่อยแต่หกโมงพุ่น
ข้อยหัน ซุปบักหมี่พี่น้องอยู่บ้านข้อยหันเขาเฮ็ดบ่แซ่บเออข้อยสิเว้าจั่งซี้ซะมันหากินตัวแซ่บยากนี่คือสิแซ่บ
อืม
เอาแต่ทีมก่อนจะเขียนที่บอก
แม่จะเฮ็ดให้ข้อยกินแหน่เด้อบัดมันมีซุปบ่เป็นบ่อ๋อ
เฮ็ดบ่เป็น มันจะเฮ็ด เอาบ่เคย
ซุปบักหมี่ข้อยมักมักนะหั้นหากข้อยเฮ็ดบ่เป็น
เอาใส่ปลาเด้อ
เออ
เขาเฮ็ดแซ่บสะอาดได
กับปุ่นแบบมันเฮานี่แหละเขาก็ตำบ่
อืม
ว่าซั่นซะ
มียังยังเดาว่าใส่งาใส่หยังกันนะเออ
อืม อืม
วันนี้ตาดำก็สิแบบว่าทำหน้าที่ลูกสะใภ้ที่ดีเนาะ เอาเสี่ยวมาทำหน้าที่ลูกสะใภ้คือกัน
ว่าเป็นบริการไม่ไงอะ
เออ เอาไปเอามาหันข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยแม่มวยเป็นผู้บริการดูแล take care คุณยายแทนเพราะว่าทางนี้นี่เมาแต่ผาก
เพิ่นเข้ากัน เพิ่นพอยดี
แม่น แม่นให้เพิ่นมาดูแลเบิ่งเออ
จีนอนมื้อคืนพี่น้องจะว่าคือว่าแม่เมืองนากันแต่ก็หัวกันแม่ใหญ่
<laughs>
แม่เมืองนากันแต่ก็หัวแม่ใหญ่ว่าบ่ได้นอนดอกสิหัว
เออ
มีแต่ตัวแมงงอนเนาะมีแต่มันหัวกวนกัน
เออ
เป็นจั่งใดความรู้สึกเคยมาเมืองไทยรอบนี้
ม่วนเนาะพี่น้อง
คงจะมาเที่ยวเนาะ
มาเที่ยวเฮาความรู้สึกบ่แม่นมาเฮ็ดงาน
บ่แม่นมาเล่นเออบ่แม่น
มันไปเฮ็ดงานเนาะ
แม่น
เออ มันก็ต่างเนาะ
อ้าว แม่นขอมุกขอบใจเสี่ยวได้หลายแล้วก็แม่ใหญ่พามานับเนาะ
เออ
แล้วก็ขอมุกขอบใจ เอฟ ซีผู้เพิ่นติดตามผู้เพิ่นเบิ่ง
กัน
แม
เด้อก็ขอ่มุกขอบใจได้หลาย
น ตอนแลงพี่น้องมีแต่ว่าเรารอผลรอบรอบรอบแลงรอบแลงอาจจะเป็นรอบบ่ายคันว่าผลช้าเราก็สิได้นอนคันผลไวก็เมือ
อืม มากิน
ครับ
เนาะ
อืม
แต่ว่าหมออ้นก็ชวนว่าสิพาไปกินของแซ่บว่าซั้นอุ้ย
อืม
ก็อยากให้เสี่ยวกินอยู่ไดหั้นเดี๋ยวฟังเบิ่งเนาะ
แม่น คันว่า
ผัวบ่ฮ้ายติคันสิอยู่อีก
บ่เด้บ่หายดอก
มีแต่เขาสิไล่หนีเลย
แม่น
เอออ๋อลืมไปบ่มีผัว
เออมาโสดโสดโสดพี่น้องสามสาว
โสด แม่นพี่น้องตาดำก็ขอบใจเด้อหมออ่อนขอบใจพี่กีพี่ตามขอบใจเบิดทุกคนเด้อที่ต้อนรับเฮาเนาะแล้วก็ดูแล
เอ็ม ขอบใจ เออ
take care ของเฮา
แม่น
การมาห้องหมอมากวดในครั้งนี้นี่ก็สะดวกสบายรวดเร็วได้หลายอย่างญ้อนว่าเฮาได้รู้รู้จักกับหมอ
แม่น
หมอเนาะ
อ้น
แม่นเพิ่นแนะนำ
เพิ่นแนะนำดีแล้วก็พาไปหม้องจุดนั้นจุดนี้คันเฮามาเองก็อาจสิแบบว่า
แม่น เฮาก็งงงแง
โอ้บ่จักหรอก
งงอาจสิช้าอาจสิแบบว่า
ๆแม่น
เออหน่อยหนึ่งจั่งซี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญหมออ้นไปรับฮอดเรือนคุณหมอไปรับเคสนี้ถึงบ้าน
เฮาบ่จักเนาะ แม่น แม่น แม่แม่ยายม้วยก็บุญมีได้พี่น้อง
บริการดีดีแม่น
อยู่บ้านบ่ได้ขี่รถใหญ่จักเทื่อมานี่ขึ้นรถลงรถได้ขี่รถใหญ่
จะรถงามๆ
อืม
แม่นมีแต่รถงามๆพี่น้อง
เนาะ
แม่ยายม้วยก็ตื่นเต้นได้
บ่เมื่อ
แม่นสิมื้ออายุวันนี้หรือสิไปต่อไปหาทำงานต่อ
กินเฮ้ยกินเฮ้ยข้าวเจ้าหันมันสิขาดคำเออคันจั่งซั้นแหละ
เออ เออกันได้ว่าโอ้
อันคันเพิ่นเลยฟ้อยแหละเป็นแนวนั้นโลดแหละเออว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ
ลูกสาวแม่ยายแหวน
แม่นก็สิพากันนั่งกินข้าวกินข้าวแล้วสินั่งไปต่อคิวต่อคิวรอคุณหมอคุณหมอบ่ทันมาเนาะพี่น้องเราต้องได้มาจองคิวไว้ก่อนเพราะว่าคนมันหลาย
แม่ยายสดนี่ที่น้ำซุป
อ่าผลสิออกมาจั่งใดก็รอฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดแบบใดหมอสิให้ผ่าเลยบ่เพื่อว่าอยากรู้อยากว่าอ่าจั่งใดแบบใดหั้นนะเราก็บ่รู้เนาะรอติดตามนำกันเด้อมางวดนี้นี่ข้อยรู้สึกว่าข้อยหั้นมีความสุข
มันมี
happy มานำเสี่ยวเพราะว่าเสี่ยวเฮ็ดให้หัว
ว่าอยู่
เสี่ยวเฮ็ดอีลุกจุกยั่งแบบข้อยก็คือแบบจับปูใส่กะโหลกหั้นนะเออก็คือมันต่างกับบ้านเราหลายเนาะก็คือเนี่ยยกตัวอย่างเช่นแบบเราบ่ว่าสิเราไปไสเราก็ต้องต่อแถวต่อคิวตามลำดับตามระเบียบ
ไปจ่ายเงินก็ต้องไปจ่ายอยู่หน้าเคาน์เตอร์
แม่นจ่ายเงินก็ต้องจ่ายอยู่เคาน์เตอร์มันบ่ได้คือบ้านเรา
บัดคือว่าเน่าจกจ่ายโลด
<laughs> ประมาณนี้
แม่น
สะดวกสบายพี่น้องแม่ใหญ่หมวยอั่นหายห่วงเลยว่าสิอิหยังหิวบ่สิบ่มีแนวกิน
อืม กินตลอดทาง
ตีแต่บ่มีเงินข้อยบอกเสี่ยวข้อยบ่ต้องห่วงหมู่บ่ต้องห่วงบ่ตีแต่บ่มีเงินอยู่ในโรงพยาบาลนี่ปานจะมาเที่ยวห้างมีฮอดห้างให้เจ้าย่างมีฮอด
อืม แม่น
คาเฟมีฮอดอเมซอนมีร้านอาหารมีร้านก๋วยเตี๋ยวมีครบพี่น้องอืมมาแต่โตแล้วก็กับเงินเฮ้ยมาแต่โตกับเงินเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮามีหยังเฮาสิมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออามตอนนี้มากินข้าวนำกันพี่น้องว่าซั่นซา
มีซุอย่าง แม่น แม่ยายม้วยก็สิกินเบิดแหละ
แม่นเบิดแล้วบ่อิ่มดอกเฮ้ยมันมันจานน้อยเฮ้ย
แม่ตาดำบ่ทัน อิ่มน่ะ
สิบ่เบิดดอก
แซ่บอยู่บ่แม่ยา
อืม กินข้าวแล้วสองแม่ลูกเพิ่นก็มานั่งคุยกัน
ตากแดด
เบิ่งเพิ่นนั่งคุยกัน
บอกสองพัน
เพิ่นหนาว
ด้วยคุยกันนี่ว่าบ่เบื่อเนาะ
แม
ลูก่แต่หกหัวนะคุย
น เจ้าส้มนกส้มกา อันนี้แม่นตึกเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เดะนี่เฮ้ยตอนนั้นมายังบ่ทันได้แล้ว
เขาบ่ทันได้ใส่เนาะ
แม่น
นี่นี่ก็พวกมันก็แต่
เขาก็บ่ทันได้เฮ็ด
แค่ได้เขา
โรงบาลคือกันแหม
เฮ็ดใส่ลูกบาล
ตึกใหม่แม่น
ตึกหลวงปู่อีหยังเพิ่นว่า
ต้นตึก
จั่งว่าข้อยก็ว่า
เพิ่นเขียนใส่ข่อยอ่านอยู่ว่าค่ะ
อืมมันมีตึกใหญ่อีกได้อยู่ทางพู้น
เพิ่นเขียนใส่ว่าตึกหลวงพ่ออีหยังนี่แหละ
นี่
หลวงพ่ออีหยังหลวงพ่ออีหยังเนี่ยข่อยลืม
รถเขาเกียมพร้อมเบิดได้เฮ้ยเดี๋ยวจะเบิ่งบ่
อืม
คนไข้แบบว่าสิแบบว่าเป็นจั่งใดแบบไรอิสังแม่นว่าเพิ่นสิไปเอาโลดใดแล้วก็บ่บ่ได้แม่นสิแบบว่ามีเสียเงินค่าน้ำหมกน้ำมันจ่ายค่าไปอารับอิหยังบ่ได้มีได้เฮ้ยฟรีได้เฮ้ย
อืม ฟรีวะ โอ้ดีเนาะ
แม่น
หากก็บ่อยากมาดอกขยะ
<laughs> ฟรีอยู่แต่ก็บ่อยากเอาเนาะเออบ่เอาเออย้านพี่น้อง
บ่บ่บ่ขยะ ขยะได้ยินเสียงเวียวเวียวขอยก็ย้าน
แบบ บ้านเพิ่นหั้นสิมีแบบสิทธิพิเศษได้เฮ้ยคือทุกคนที่เราเห็นมานี่
อืม
คุณหมอเพิ่นเว้าให้ฟังหั้นแม่นว่าเขาใช้บัตร
บาทสามสิบบาท
แม่นเขาเจ้าจะมีบัตรแบบว่า ทางรัฐบาลเพิ่นสิมีช่วยค่าใช้จ่ายค่าอิหยังต่างต่างของเจ้าหั้นแหละ
อืมใจมันดีเนาะ
แม่นก็บ่มันมันบ่ได้คือกันกับบ้านเรา
แต่พอคนเราเห็นคนเฒ่าเพิ่นมาได้มากวดสุขภาพเนาะ
แม่น
อืมคนเฒ่าได
คนบ้านเพิ่นแม่น้ว่ารัฐบาลเพิ่นช่วย
แม่น
ว่าซั้นซะ
นี่เพิ่นว่าคนไทยไม่ทิ้งกัน
แม่น
อืม
คุณยาย แล้วเราบอกไปเด้อไปนั่งท่าเด้อ คุณยายก็นั่งอยู่ ยายว่ามันสิพากูไปกินอิหยังอีกน้อว่าซั้น เนาะกะตาดำก็มาฮอดเรือนพี่ตามเลยเด้อพี่น้อง โชคดีหลายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ตอนช่วงบ่ายคนไข้เขาบ่ทันได้มาผู้ที่เราก็เลยได้คิวก่อนปกติคิดว่าสิได้ท่าประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้ท่ามีแต่สองชั่วโมงเนาะพี่น้องก็เลยแจ้งหมออ้นว่าสินั่งแท็กซี่มาก่อนเนาะก็เลยพากันนั่งแท็กซี่มาก่อน ตอนจักหน่อยพี่น้องหมออ้นเลิกเวียกประมาณห้าโมง เพิ่นสิมารับไปกินของแซ่บเนาะแล้วก็สิมาเล่าสู่ฟังเนาะหลายคนก็อยากรู้ว่าเป็นจั่งใดไปกวดอิหยังหั้นนะเพราะว่า อ่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยก่อนอื่นตาดำขอขอบคุณเด้อเนาะที่เป็นห่วง ก็คือตาดำหันเลือกที่จะพาย่าเนาะแม่ของไอ้แก้วแม่ของแฟนว่าซั่นซะหรือว่าแม่ของผัวมากวดอยู่เมืองไทยญ้อนว่าอ่า เครื่องมือทันสมัยและบ้านเพิ่นแบบว่าก็กวดดีปัวดี ก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์ก่อนหันพาอีเมไปเอโกเบิงอยู่ห้องหมออยู่ฝั่งปากเซอยู่หมอห้องหมอเพิ่นบอกว่ามันเป็นก้อน หลายกว่าหน่วยหนึ่งหลายกว่าสองหน่วยจังซี้นะแล้วช่วงนี้อีเมหันเลาเจ็บพี่น้องเลาเจ็บรู้สึกปวด ก็เลยว่าห่วยคันว่ามันปวดแล้วก็แม่นว่าตัดสินใจไปหาหมออยู่ฝั่งไทยสิดีกว่าคันว่าสิรักษาคันว่าสิປິ່นสิปัวก็เลยว่าพากันมา ว่าซั่นซะบัดนี้ก็ให้หมออ้นเป็นที่อ่าปรึกษาเป็นที่แบบว่าแนะนำทุกอย่างเพิ่นก็ได้ว่าหมอมีตรวจวันอังคารหาวันพฤหัสก็เลยว่าพากันมาเนาะพี่น้องเนาะมาก็พอดีว่าได้นอน เออได้นอนต้องได้นอน เพราะว่าถ้าเฮาสิมามื้อวันพฤหัสตอนเช้าเลยเฮาสิบ่ทันหมอเฮาต้องมาอ่า อ่าวันพุธตอนแลงจังซี้นะมานอนท่าเพื่อว่าไปมื้อนี้เนาะมันจึงสิทัน ผลยังบ่ทันได้ออกเด้อพี่น้องหมอเพิ่นนัดอีกสองเทื่อวันที่ยี่สิบสี่อ่าไปสแกนอ่าจุดที่มันเป็นว่ามันลามฮอดไสขนาดจักเซนจักเซนแล้ววันที่สามสิบสิได้มาอีกเด้อพี่น้องเด้อมาฟังผลนำกันว่าผลสิออกมาเป็นแบบใดสิเป็นเนื้อร้ายหรือบ่ร้ายจังซี้นะพี่น้อง แต่ถ้าว่าเป็นเนื้อร้ายแท้คุณหมอเพิ่นก็ให้กำลังใจว่าโอ๊ยบ่เป็นหยังสบายเพราะว่าอ่าปัวได้ไผก็เซาจังซี้นะเพิ่นให้กำลังใจดีเนาะพี่น้องก็อยากขอบคุณหลายๆเด้อคุณหมอเบิดทุกคนเนาะแล้วก็ทุกคนที่ต้อนรับพวกเราบ่ว่าสิอยู่บ่อนใดเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆขอบใจหมออ้วนหลายๆเด้อเป็นธุระเป็นทุกอย่างให้เฮาเนาะพี่น้องไปหาฮอดเรือนแล้วก็พาอ่าไปจุดนั้นจุดนี้แล่นเอกสารแนะนำทุกอย่างแบบว่า อุ้ยดีหลายว่าซั่นซะคันเฮามาเองเฮาก็แบบว่าบ่สามารถที่สิแบบว่า เออเฮ็ดเองได้ไวก็สิอึมๆอ้ำๆบ่ฮู้หั้นบ่นี่ฮู้นี่ก็สิงงหั้นงงนี่เพราะว่ามันหลายขั้นตอน แต่ก็ยอมรับว่าระบบของบ้านเพิ่นดีอีหลีพี่น้องเนาะดีแรงหลายเนาะบ่ว่าสิแบบว่าคนลาวหรือว่าคนอยู่ไสอยู่ประเทศใดหั้นตาดำก็เห็นมาเพิ่นแบบว่ามารักษาหลาย เพิ่นมาปัวหลายหั้นน่ะปัวพยาธิเนาะฝรั่งก็มีต่างประเทศก็มีได้พี่น้องเนาะบ่แม่นว่าแต่มีแต่คนลาวเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไสเพิ่นก็มาปิ่นมาปัวบ่ติดอกพี่น้องอยู่บ่อนใดว่าอันปัวดีเพิ่นก็อยากไปเนาะว่าซั่นซะพี่น้องบัดนี้อ่าสิแจ้ง เอฟ ซี เนาะมื้อนี้เฮาสิอยู่เป็นมื้อสุดท้ายเดี๋ยวหมออ้นสิมาหาไปกินของแซ่บๆเนาะสิได้รบกวนหมออ้นอีกเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มื้ออื่นตื่นเช้าพี่น้องสิได้ลาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิมาอีกมื้อวันที่ยี่สิบสี่บ่ทันฮู้ว่าอ้ายแก้วสิมานำบ่บ่ทันฮู้ว่าแม่นไผสิมานำแล้วก็แม่ใหญ่หมวยก็บ่ฮู้ว่าสิได้มานำอีกบ่บางทีก็อาจสิเอาน้องกี้มาเด้อพี่น้องแนวใดก็ฝากติดตามพี่น้องรอฟังผลที่ชัดเจนนำกันอีกวันที่สามสิบพี่น้องรอลุ้นนำกันอ่ะขอขอบคุณเด้อสำหรับกำลังใจเนาะที่ทุกคนส่งให้อีแม่เนาะย่าเนาะส่งให้ย่าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องตาดำก็สิปิดไปก่อนสิเตรียมโตหมออ่อนสิมาหับแล้วเนาะสบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องขอบใจหลายๆว่าสันสา